เบิ่งนาพี่น้องเอ้ยแม่น้องสาเบิ่งสวน น้องปลาครับ นี่คือสิมีคนมาหาปลาแล้วก็ลกกอบัวออก นี่ครับเหลือแต่โคนมัน จะไปปลูก กอบัว ลกขึ้นเบิด คนรักก็ต้องจะสิรักกันพี่น้องเอ้ย ถอนกอบัวกัน ถอนออกเบิดแล้วครับพี่น้อง กอบัวปลูกไว้ สิเป็นเหน็บหิมสาไว้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวมัน สิตายเนาะ สิเอาเมื่อบางสิเอาไปปลูกบางอื่นบางส่วน สร้างมา รักของกันแท้น้อ รักกันก็บ่ปลูกไว้ให้กันแหน่ ฟังไว้นี่ล่ะพี่น้อง สิมารักของกันกับน่าสิ ปลูกบัวไว้ให้กันแหน่ งัดขึ้นมาเบิด
เบิ่งแต่ไม้เขาลือกัน
อืม แม่นเบิดนี่ครับ งัดขึ้นมาเบิดพี่น้องปลาก็ยังอยู่ดอก สิเป็นเพิ่นเอาปลาใหญ่ไปปลาน้อยเอาไว้ ยังบ่อนอยู่ โอ้ยถ้าสิมาลักก็มาอันนั้นเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าสิมาลักก็ ฝังกอบัวไว้ให้กันแหน่ มันสิตาย ออกดอกกำลังงาม ออกดอกกำลังงาม เบิ่งเด้อพี่น้อง